ไหนจักหยอดเลยสิหาหยอดเลย อุ้ย ลายเลยพี่น้องแบบนี้เนาะ ตัวได้อ่อนเขาก็จะเอาเลยพี่น้องแบบนี้เนาะ ตัวได้ที่แก่ๆเขาก็ จะซ่อม น้องเบยเป็นคนหาเขาเป็นคนซ่อม โอ้งามเลยพี่น้อง เห็นบ่น้อง บ่ไหวบ่ไหวน้ำยุ่งพี่น้องเอ้ย ไปทางไหนเบย
ไปทางเจ้าหั่นแหละ เอาหน่อไม้ก่อน
มาทางบ่าวสัญญาเพิ่นว่า เอาหน่อไม้ก่อนเอากะสิหาเฮามาหาถาทางนี้เด้อ เฮามาหาถาทางนี้เด้อ
นี่มาทางฝั่งที่
ฮะ
เรามาทาเอาหน่อไม้ก่อน
ลายบ่
ลาย
เบิ่งสิลงไปหาเลย ใช้ทางลง
ทางหั่นแหละ
ปวดซับปวดปวดปวดปึ้ง ใช้อะไรจักหยอดหยอดเดียวนี่
มาแล้ว
ไม่หัดดวงเบิ้ง มันจากเขาแม่งเนาะน้องเบ้ยเนาะ
นี่ ได้พัดสับได้พันออกบ่ได้บัดนี้ เจ้าเฮ็ดนะ
เป็นยังเกี่ยวเอาออกบ่ได้
จัก มันอยู่บัดขานะหั่น
ซับใดออกบ่ได้เพิ่นว่า ไปใช่น่ะสิลงเลยนะ โอ้ทุ่มเทปานนั่นเลย เฮาสิไปได้บ่น่ะ
พาอยู่นั่น มาสับอนามัยซื่อๆแล้วก็จะกลับ
น้องเบยลงไปข้างหลังแล้วพี่น้องเนาะ โอ้ โอ้ อย่าแต่แนวเดียวบ่สัญญาเนี่ยนี่ อย่าแต่แต้น
มันฉีดยาพี่ให้รีแล้วบ่ยา
ฮะ
มันฉีดยาพี่ให้เลย
แต้นหันไหน
แม่น มันฉีดยาแบบบ่ได้เสียเงินเลยแล้ว
โอ้บ่ไหวเด้ แบบบ่ได้เสียเงินเลยบ่น้องเบย
บ่ต้องเสียมันว่าฉีดฟรี ถ้าอยากฉีดมาได้ว่ะ
<laughs>
มาบุทางนี้ สิฉีดให้ดอก
บ่ไหวสิพี่ก็บ่ไหวน้องเบย มองเลยมองเลย
เอาน้ำและ ได้จะเข้มมาได้ทำไง ฉีดฟรีให้ ได้ฉีดเข้มก็ได้นะ คือเพิ่งนะมันฉีดเธอเดียวแล้วมันฉีดฟรี
เพิ่งฮะ
แม่จะได้ฉีดแล้วก็บ่มีเข็มที่ฉีดฟรีแล้ว
เพิ่งหันไหน
แม่นแหละ
คันแต้นนี่ซีดได้ตลอด
ฉีดได้ตลอด
เนี่ยแต่ปุ๊บมันบ่
เพิ่งแล้วมันฉีดได้แต่เทื่อเดียวแต่ละแม่
อ๋อ เจ้าก็ห้านว่าเพิ่งนี่
นั่นแหละคะแนนเฮ็ดไป
อ๋อ เพิ่นว่าห้าน
นะเขาเอิ้นว่างิ้งูงิ้งูหาไปสร้างนะเพิ่ง สร้างเขาเอิ้น
แบบได้น้องเอ้ย
งิ้งูหนะตัวน้อยๆมิม
มิม โอ้มิมมาสัญญาห้านคืออะไรมิมในใช้เจ้าเห็น
บ่ได้เอาใครเอาเขาไปเลยได้
แม่น
หังเอา
หักเอาเลยอะนะ
สัญญาณฝนตกแล้วอย่าไปเฮ็ดกับมันก็ฮะ
ตอนไหน
แม่น แม่มันสิบ่ไปจากห้างมัน บัดเฮาเข้าไปหักเอาแม่มันสิคุใส่กระโตเฮาเอง
น้ำพ่นหันไหน
แม่น คอยเทื่อนึงแล้วแลนปะหันหังมันพู้นแหละ จุดตึงมันเฮ็ดบาย แต่ก็ใครแน่ว่าบ่ได้เจ็บปานนะ
<laughs>
มันตึงซื่อๆมันเท่ากระต้นกระโตเต็มมีแต่แม่มันว่าแกเสือแลนพ่อมี เสือค่อยแกปะค่อยแลนแต่กระโต
อืม
หังมันบ่ได้จับเอาไปเลยนะหังมันปะ
อุ้ย ห่างมันหา
ปะอยู่หันเลย
บ่ได้เอาเลย
เอาคือกันแลนขึ้นเมื่อแลนแล้ว
ลบมาไหม
ลบมาไหม ให้แม่มันขึ้นไปแล้วลบแปรไว้
พอแล้วได้น้องเบยนี่
ความขี้ดื้อเนาะ เฮ็ดจังไดก็บ่ยอมแพ้
พอแล้วก็อยากได้ก็ต้องให้มันได้แล้วนะน้องเบยเนาะ
โดย ตัวใดอยากได้แล้วต้องได้บ่ได้บ่ได้
ควรเอาให้มันได้บ่
นี่
เพิ่งกับแตนเพิ่นยังซื่อๆเอาได้
ตัวใดคอยไปอยากได้แล้วบ่เอา
บ่เอาเนาะ
ถึงมันสิบ่ยากคอยก็บ่เอา เบิ่งสับยากปานนี้ยังเอาตีนถีบเอาอยู่
หยังแห้งวะน้องเบย
ยากเลย
โอ้พี่น้องเอ้ย
เอาตีนนี่ถีบดามเสียม แต่กระจายอยากได้แล้วเจ้าเฮ็ด สิเอากับข่อยน่ะได้
ซื้อและเกิบฮะ
อยู่แล้ว
ซื้อเท่าไหร
กูละแสนนะ
คนละแสน คนละแสนเนาะ เอาบ่เกับกระสาง
เอ้า
เวลามาบุป่าไปสิเจ้าก็ถือกระสาง
กูละ80ต่อฮะ70
เออครูเท่าไรก็ตามนะเบาสัญญาซื้อเองดอก สิซื้อเกิบให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ผู้แลบืนมือฮื้อผู้แลวัดมาผู้แล เกิบกระสางมันสบายไปแนวนึง
ก็มีแต่ยอดใหญ่ๆ
ใหญ่บ่น้องเว้ยโอ้คือสิคักแท้ เป็นบุเอาผู้เดียวอยู่เกาะตัวนั้นเป็นของเนาะ ได้ยินแต่เสียง โอ้เสียงทำ
ตีนค่อยทีบได้นี่
ฮะ
ตีนค่อยทีบดามเสียมนะมันสับยากนี่
มันชับหยาก ทีบดำเทียมแล้วมันสิทึกลงใหม่
สับเอาไว้จึกบาดเดียวแล้วก็ตีนทีบเข้าไปแล้วมัน
โอ้
ว่าดามเสียมมันสิฮอดแน่บ่ฮอดนี่ มันหกอะไร
เทิงแนมบ่แนวว่าไงเนาะ
มีแต่ตัวใหญ่ๆแบบสองมึงครับ
จักหยอดน้องเว้ย
สอง
ซอง ไว้ ก็เดี๋ยวลายดอก
บ่ได้ไล่แล้ว ตัวมันชูมาลีรอแล้วก็มี
อืม
ตกซองเบิ่งคักๆเวลาน้ำป่านเอาไว้ ใบตอง บ่เห็นไหม ตัวนี้ก็ใหญ่ ตัวอยู่เทิงนี่ก็ใหญ่เต้
พังเสียงซับก็คือสิใหญ่อยู่ดอกดังปวดปวด
เพิ่นสิตัว ตัวใหญ่แล้วเป็นยัง มันคือบ่ตก ก็ต้องการอยากให้เจ้าตกนะเดี๋ยวนี้มันยังให้ขานะเฮ้ย เมื่อเวลาเขาต้องการให้ขาเพราะว่าตกลงไปคล้อย ตาย
เมื่อยเอาเราได้ไปสันเนาะน้องเบยเนาะ
เมื่อยเอาซื่อๆแล้ว
แม่น บุกเป็นบุกพี่น้องเอ้ย ฮะ เสียงช่างนะ
ใช่
เสียงน้ำต้น
เสียงรถแล้ววะ
คักแล้วไงเลย ยังอยู่บ่น้องเบย
ยัง
ยังอยู่ เอาก็ส่งกอกก็พอแล้วน้องเบยพอได้ให้เพิ่นแกล้ง
เนาะ
เพิ่นมักได้พี่น้องเอ้ย สว่ามักและเพิ่นจะบุกบืนพอต้นหนามก็ต้น พอความก็ความบ่ได้สนใจ
แนมบ่ได้ฮะ
คะแนนว่าได้เพิ่นว่า
ถ้าบ่ได้ห้ามบ่อยากไปคือกัน
พอลงก็ลงเนาะน้องเบยเนาะ
เนาะ
หึ
นกกด
นกกด ก็เรียกว่าพี่หลอก เจ้ามีอันลูกใหม่สีผลขึ้นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขาเจ้าซับเอาเรื่อยๆเนาะ เฮากะโดนๆมาหาเธอหนึงเนาะน้องเบยเนาะ มื้อนี้อยากหาให้แม่เขาเจ้าดำไห้ดำหน้าพี่น้องเอ้ยก็เลยว่า ทางเมื่อทางกลับก็ถึกบ้านแม่บ่าวสัญญาเนาะเฮาก็สิได้แวะลงใหม่ให้แม่ก่อนจังสิกลับบ้านเนาะ เพิ่นเห็นลงใหม่ก็โอ้ยเพิ่นอยากกินแกงลงใหม่แต่ดนๆเลย ทางน้องเบยก็ เฮาก็ดีอกดีใจนำน้องเพิ่นที่อาสามาหาช่วยบ่าวสัญญาพี่น้องเอ้ย ไปได้น้องเว้ยคือเฮิงแท้ มันบ่ตก
ขาใช่ปะ
มันบ่ตกนะ
มันขา
มันฆ่าเพิ่นว่ามันบ่อยากตก ก็เดียวน้ำเพิ่นหาโอ้ดังกูแกกกูแกก
คือใหญ่คักใช่ปะ
ไงบ่
ใหญ่แต่มันขา
อ๋อ เช็ดบ่ได้บัดนี้ โอ้น้ำเลิกได้
ปะทุ
นั่นๆๆๆๆๆๆ
แต่
ลง โอ้ <laughs> ยอมใจน้องเบยพี่น้องเอ้ย ไผเฮ็ดใดคือเรา บ่มีไผดอกเฮ็ดใด น้ำเลิกกะลงบ่ได้สนใจ เอาเสียมเด้อๆๆเบิ่งลงรถใด
มันบ่ได้แล้วก็ทิ่มมัน ลงไปเอาแต่ตัวนี้แล้วก็พอ สนใจอะไรกระเดกกระดอ
อ๋อลงเอาตัวนี้บ่น้องเบย
โตเฮาซับว่าบ่ได้นี่ใหญ่คัก
ซับอะไร
มันเอาบ่ได้ซับแล้วแต่เอาบ่ได้
มันฆ่า มันฆ่าเพิ่นว่า อันนี้จะเป็นบอกมันพี่น้องเขาก็จะเอาเนาะ ไล่เติบเลยนะน้องเบย โธ่
ยันว่าขึ้นมาเล่งเท่งทางปีงตายแล้วข่อย
หยาดคือกันบ่เป่งกะ
ยัน
ยนแห้งๆ ใช่ อย่าว่าบ่ย้านมันเกิดน้ำลัง
ยานเพิ่นหักพยานอยู่แต่ก็บ่ได้ยานปานใด แต่ว่าดักคือหมู่ว่า แต่บิดว่าบ่ได้ยานว่ามันคบพอจนสิซักตายพุ่นแหละ
<laughs>
คบแล้วจังว่าเอ้ยยานคือกัน เกือบเฮาซักพุ่นแหละว่ะ
ตอนบ่ครบมันบ่ย้าน
ตอนบ่ได้คบเฮาว่าบ่ได้ยาน ผลสุดท้ายมันคบมาคิดว่าสิซักตายแล้วว่ะ เจ้ายังบ่ฮู้ว่าค่อยสิบัดเรื่องกี้นี่ว่าได้
<laughs> โอ้ย้านเป้งฮะ
เออ
โอ้โดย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 
พอละย่านอยู่แต่ก็ถ้ามันคบก็จำเป็นเอา
ถ้าเฮาบ่ลงหาในน้ำนี่ก็บ่ได้เนาะน้องเบยเนาะ เพราะว่าถ้าเทิงโขกเขาเอาหมดแหละเนาะ
ใครก็บ่อยากลงนี่ เขาบ่กล้าลงแน่บ่
ย้านยัง
เขาไปทางใดล่ะเขาไปทางไปนั้นแหละ บ่ได้กล้าความ
ลงอย่างเดียวนะบ่ได้สนใจหรอก
แนมว่าบันไดน้ำไม้ให้เจ้าเอามืออันนี้นะ เปียกก็เปียกเลย
เปียกบ่พอพี่น้องยังเปื้อนอีกเนาะ อยู่ๆๆๆโอ้โอ้ ใหญ่คักเลยตัวนี้ นี่ลูกไม้ใหญ่พี่น้องเฮ็ดแหละนี่เนาะ ใหญ่คักเลย อย่าแข็ง
เบิ่งเห็นหินลา
ฮะ
เบิ่งเห็นหินลา
เบื้องพุ่น
เบิ่ง นี่จะได้ไหมเจ้างั้น
ทางไหนน้องเอ้ย พังเมืองนั่น
นี่คือตัวค่อยนะให้เก็บหวานไปมันคือของหนักแล้วมั้ง ไม่เขาอยากขาด
น้องเบยไปอย่างเดียวเลยเนาะ โอ้
มันเป็นดินทรายนั่นแหละงามหน่อไม้ครั้ง
ดินต้มบ่จากงามเนาะน้องเบยเนาะ
ดินทรายนี่งาม มันเป็นหน่อไม้กกเลยนะ
อยู่ไส
โอ้มันอยู่ห่างคนแห่งไร่
อ๋อ บางคนก็บ่อยากมาหาลูกไม้ขี้ต้มเนาะ
เนาะ น้ำคือไหลแห้ง ผู้อยู่เทิงผู้
เดี๋ยวว่าสิลงอีกนะ
ลงแล้วบ่เรือได้
โอ้ <laughs> โอ้เห็นแล้ววันนี้ ยอมใจน้องอันนี้ทุกคนเลย
แต่ว่าอะไรจะสิเฮ็ดไปค่อยนะ
โอ้
ค่อยไปแล้วต้องให้ได้อีหลีคือตาเห็น
ทางไหนนะไปทางไหน
ทางพี่แล้ว
โอ้เสียงดังไงบ่หลังเลยเด้อน้องเบย น่ะ
น่ะ เอาไว้อยู่หั่นแหละ มันบ่พอไปหัดใส่ดอก มันบ่ไปได้ก็ให้มันไป
แกว่งจะฝนตกคนหลังเลย โอ้ ลอยไปเลย
ตึ๊ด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 
<laughs> จักเพิ่นว่าภาษาช่าง ลูกไม้กกบ่น้องเบย
เนาะ มีอยู่เขาเอาอยู่ทำไมกบ มีแต่ทำไมน้อยเขาบอกความเนาะ
คันหน่อไม้น้อยบ่ความซ้ำเนาะ อันนี้มีตัวใหญ่เนาะ
ทำไมน้อยแต่ก็มันงามอยู่
โอ้
มันคือผู้สาวจุดลงมักมันพุ่นแหละ
คันผู้สาวลงหมัก
มันขึ้นงาม
ก็เลยว่าลอยไปเสียเนาะ
มันอยากลอยไปพุ่นแหละน้ำเซลายบริยานน้ำหัวผู้สาว คอยลอยอลีให้
น้องว่าลูกใหม่มันงามอีหลีพี่น้องเอ้ยคันว่าเป็นผู้แสผู้สาวกะพออยากลอยน้ำ เซ่ไปหาผู้แล้ววะ <laughs> เพราะว่าลูกใหม่พังนั้นมันงามเนาะเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยทุ่มเท
งามอลิพอดินทรายไหม
ขี้ดินทรายมันงามเพิ่นว่าเพิ่นหาให้เบาสัญญาพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็ขอบอกขอบใจทางน้องเบยเพิ่น เสียงดังปวดปาดปวดปาดอยู่